NJ Tech สวัสดีครับ มาตามสัญญาบริการภาคอีสานนะครับ เริ่มกันตั้งแต่ภาคอีสานเริ่มกันที่ขอนแก่นนะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเลยกันที่ร้านกิวการ์เด้นทางไปราชภัฏเมืองเลยนะครับผมเราออกแบบติดตั้งพร้อมกับดูแลรักษาบริการประจำปีตรวจเช็คเพื่อให้เครื่องดูดควันงานระบบระบายอากาศร้านอาหารของคุณลูกค้าใช้งานได้อย่างยาวนาน เพราะว่า กว่าจะสร้างร้านอาหาร1ร้านขึ้นมานะครับ มีค่าใช้จ่ายค่าบำรุงรักษากันอย่างน้อยก็ต้อง 2-3 ปีนะครับ คงได้มีโอกาสได้ซ่อมบำรุงกันบ้างนะครับ ทีมช่าง NJTech พร้อมบริการให้คุณลูกค้าประจำปีกันนะครับ เราออกแบบพร้อมติดตั้งทีมช่างบริการหลังการซื้อขายกันไปแล้ว ยังมีสัญญาบริการประจำปีให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ เราออกจากเมืองเลยก็เข้าสู่อุดรธานีที่ร้านริวกิวยากินิกุปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะครับผมเราอยู่กันมาปีที่ 3 แล้วนะครับ ซ่อมบำรุงตรวจเช็คพัดลม blower ท่อดูดควันให้คุณลูกค้าเรียบร้อย ลงมาต่อกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กับร้านโสรัตปิ้งย่างหมูกระทะติดแอร์สาขาที่1นะครับอยู่กันที่อำเภอวารินชำราบ ข้ามมาเพียงแค่แม่น้ำมูลนะครับ จากอำเภอเมืองก็เป็นอำเภอวารินชำราบเรียบร้อยกับโสรัตหมูกระทะนะครับ จบแล้วมาต่อกันที่จังหวัดโคราชนะครับนครราชสีมาเรามาเป็นปีที่ 4 กับตลาดเมแฟร์นะครับ ตรงนี้ร้านโซเนนยากินิกุปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ อยู่กันมา 4 ปีดูแลรักษากันอย่างดีนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เรียกใช้บริการของ NJtechsolution ครับ